แต่ละวันเนี่ยมียอดเข้าค่อนข้างเยอะครับ เงินสดก็จะเยอะทำให้เกิดปัญหาว่านับเงินช้าหรือว่าไม่มีที่เก็บเงินอย่างเงี้ยครับผมมีระบบรองรับค่อนข้างดีครับ ไม่ว่าจะไปที่ไหนครับก็สามารถเช็คเงินออนไลน์ได้ครับไม่ต้องมาคอยกังวลว่าเอ้ยเงินจะหายไปไหนหรือว่าเงินจะครบหรือไม่ครบครับ สวัสดีครับ ผมธงชัยอนุรัตน์วดีครับ ร้านชื่อว่า Bagnifique Brand Name ครับ ตั้งอยู่ที่เมกะบางนาครับ โซน Underground ครับ ชั้น G ครับ ที่ร้านเป็นร้านขายสินค้าแบรนด์เนมครับ ของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม มีรับซื้อฝากขายจำนำครับ เปิดบริการมา สิบ ปีครับ แต่ละวันเนี่ยมียอดเข้าค่อนข้างเยอะครับ เงินสดก็จะเยอะทำให้เกิดปัญหาว่านับเงินช้าหรือว่าไม่มีที่เก็บเงินอย่างเงี้ยครับผม ตอบโจทย์ครับ เพราะว่าตู้ Tiger ครับมีระบบรองรับค่อนข้างดีครับ แล้วก็สามารถจัดระเบียบเงินของแต่ละวันได้ดีครับ แล้วก็จะมีการสรุปยอดให้ทางร้าน ไม่ว่าจะไปที่ไหนครับก็สามารถเช็คเงินออนไลน์ได้ครับ ไม่ต้องมาคอยกังวลว่าเอ้ยเงินจะหายไปไหนหรือว่าเงินจะครบหรือไม่ครบครับ จัดการปัญหาเรื่องไม่ต้องไปเข้าธนาคารบ่อยๆครับ เพราะว่าตู้เป็นตู้นิรภัยครับ แล้วก็สามารถเก็บเงินได้ค่อนข้างปลอดภัยครับผมฝากร้าน Bagnifique Brand Name ด้วยนะครับ ร้านอยู่ที่เมกะบางนาครับ โซน Underground ชั้น G ครับผม เปิดให้บริการ สิบโมงถึง สี่ทุ่มทุกวันครับผม ขอบคุณครับ